สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck กันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้คือ ดวงการงานในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้ดวงการงานของตัวเองนะครับ อยากรู้ว่าอนาคตจะมีความก้าวหน้าอะไรบ้างไหมจะมีปัญหาอะไรในที่ทำงานบ้างหรือเปล่าลองมาลอง เลือกสำรับไพ่ทำนายดวงชะตากันได้นะครับ แต่การทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck นี้เป็นการทำนายแบบรวมๆนะครับ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ pick a deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกัน ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า pick a deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ อยากถามเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถามไพ่ได้หมดเลยครับ แอดไลน์มาจองคิวไว้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป pick a deck ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่4สำรับนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างที่ผมทำไว้ให้นะครับ เพื่อข้ามไปฟังคำทำนายของสำรับนั้นๆได้เลย สำหรับคำทำนายนี้ตอนที่ผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลานะครับ ดังนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้อยากจะรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับคำทำนายนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเคยดูแล้วเราก็จะรู้คำทำนายของบางสำรับไปแล้ว ก็จะเลือกคำทำนายครั้งต่อไปแบบไม่เป็นกลางเนาะ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้อีกแต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นนะครับ ผมจะทำเป็น pick a deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย ไม่ควรจะดูเกี่ยวกับคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ อยากจะให้เว้นระยะห่างสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลา 10 วินาทีนะครับ ตั้งสมาธิ นึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้ นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีก 10 วินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วกดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างเพื่อไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข1นะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง ควีนเหรียญ 10ไม้เท้า 3เหรียญ 6ดาบ 10ถ้วย สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข1นะครับ เปิดดวงการงานแล้วได้10ไม้เท้าขึ้นมานี่คือ <laughs> หมายความว่ายังไง ลางไม่ดีอีกแล้วเหรอ ก็โอเคนะครับ เอาจริงๆโดยรวมแล้วดวงการงานไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แค่อาจจะตระหนกตกใจไปกับ10ไม้เท้านิดนึง ดูจากพื้นดวงคุณเป็นคนมีความสามารถทำงานเก่งรอบด้านแบบเก่งเกินตัว แล้วก็ดูจะเป็นคนใจดีด้วยปฏิเสธคนไม่เป็น ในที่ทำงานเลยอาจจะโดนเอาเปรียบบ่อยๆ ก็เลยเป็นที่มาของ10ไม้เท้านี่เองเนาะ พอเราทำงานดีก็โดนให้ทำงานมากกว่าคนอื่น จนบางทีมันก็เหนื่อยเนาะ ดูจากไพ่ก็เข้าใจ แต่ที่จริงตรงนี้เราสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะครับ เราแบบว่าสามารถไปขอเจรจาปรับตำแหน่งขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างนี้ได้เนาะ มั่นใจในตัวเองแล้วก็เข้าไปคุยกับหัวหน้าที่แบบว่า เป็นเหมือนเป็นเฮดของเราอะ ผมว่าเข้าไปคุยได้เลย ถ้ารู้สึกว่าเราทำงานมากกว่าหน้าที่ที่เราทำอยู่อะ เงินเดือนค่าตอบแทนอะไรก็อยากจะให้มันสมเหตุสมผลเนาะ เพราะถ้าเราจะมานั่งทำงานแล้วคาดหวังให้คนอื่นแบบเห็นความดีเห็นความสามารถของเราอะ ผมคิดว่ายาก ของแบบนี้ต้องเอ่ยปากแบบเขาถึงต้องเขาเรียกยังไงอะ ต้องพูดให้เขาได้ยินเลยอะ เขาถึงจะเห็นเขาถึงจะได้รับรู้เนาะ แต่ถ้าได้พูดได้คุยแล้ว ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ เขาก็คงจะได้เห็นว่าเราก็ทำงานหนักจริง มีความรับผิดชอบที่เยอะจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนว่าค่าตอบแทนที่ได้อยู่ตอนนี้คือเหมือนมันเป็น underrate อยู่ คือเราได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาได้เห็นแบบว่าพอถ้าเราได้พูดไปแล้วแล้วเขาก็ได้เห็นจริงๆว่าทำงานได้ดีจริงๆไม่ได้แบบว่าแค่ทำดีเอาหน้าเหมือนใครบางคน อันนี้ไม่เกี่ยวกับไพ่ผมบ่นเฉยๆเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดไพ่ไม่ได้บอกอะไรเนาะไพ่ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานเลยอันนี้ผมเติมเอาเองข้ามข้ามข้าม โอเค ก็นั่นแหละครับผมคิดว่าเราต้องเลิกทำงานไปวันๆแบบแบกภาระเกินตัวไปวันๆน่ะ ทำมากก็ต้องได้มากเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับลองเข้าไปคุยกับหัวหน้าดูนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข2นะครับมาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง 5เหรียญ คิงไม้เท้า 6ไม้เท้า เลเวอร์ 10ไม้เท้า สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข2นะครับดวงการงานค่อนข้างจะชัดเจนเนาะว่ามีปัญหา <laughs> ลักษณะของไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ เป็นการให้คำแนะนำอะครับคือคุณเป็นคนที่ชอบทำงานตัวคนเดียวเนาะทำอะไรเองคนเดียว งานบางอย่างอาจจะต้องอาศัยคนทำงานแบบ5คนอะแต่แบบฉันจะทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไม่ไว้ใจให้คนอื่นทำหรืออารมณ์เหมือนขี้เกียจพูดขี้เกียจสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยดีกว่า ถามว่าทำดีไหมก็ดีครับคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย อันนี้ไม่น่าจะมีใครเถียงเลยทุกคนแบบน่าจะมีความเห็นตรงกัน ดังนั้นเวลาคุณทำอะไรแล้วไม่มอบหมายใครเลยอ่ะ ก็เลยไม่มีใครกล้าแบบกล้าเสนอตัวเข้าไปช่วยที่แบบจะมาช่วยมาทำให้เนาะเพราะกลัวว่าจะทำแบบไม่ถึงเท่าที่คุณทำได้อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นคุณอาจจะต้องวางภาระลงบ้างนะครับ งานที่มีต้องแบบแบ่งสรรปันส่วนกันไปให้ทุกคนได้ทำอ่ะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม งานที่ต้องใช้หลายคนทำแล้วเราทำคนเดียวอ่ะ มันก็อาจจะดีได้แค่ระดับหนึ่งอะแหละ แต่ถ้าได้ทุกคนเข้ามาช่วยกันทำ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าที่เคยเป็นแบบที่เราทำอยู่คนเดียวอะเนาะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะไว้ใจทีมไว้ใจเพื่อนร่วมงานของเราด้วยนะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่มีใครอยากช่วยหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องมาคิดนะว่าบางทีคุณเคยขอความช่วยเหลือจากเขาบ้างหรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกครับคุณทำงานได้ดีจริงแต่ถ้าคุณไม่ขอมันก็ไม่มีใครกล้าแบบมาเสนอตัวช่วยคุณอ่ะเขาก็กลัวว่าถ้าเข้ามาช่วยแล้วมันจะทำแบบ ทำให้มันเสียอะไรประมาณเนี้ย แต่คนที่อยากจะช่วยคนที่พร้อมจะช่วยคนที่เขาทำงานได้คนที่เก่งคนที่มีศักยภาพเนี่ย รอบๆตัวคุณก็มีนะครับ คนที่จะทำให้งานมันดีขึ้นได้ขึ้นที่มันดีขึ้นไปอีกอ่ะ มันก็ยังมีนะรอบๆตัวคุณ คุณแค่อาจจะต้องไว้ใจคนอื่นบ้าง แบบลองขอความช่วยเหลือเขาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันดีอยู่แล้วมันก็อาจจะดีขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ เราก็จะได้เหนื่อยน้อยลงด้วย แล้วก็ คนอื่นก็จะได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นด้วย ยังไงก็เป็นสิ่งที่ไพ่บอกนะเป็นสิ่งที่ไพ่บอกมานะครับ ลองเก็บไปคิดดูนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข3นะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง อัศวินดาบ The Sun ควีนถ้วย 2เหรียญ คิงเหรียญ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข3นะครับ ดวงการงานถือว่าดีเลยนะ มีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ถ้าช่วงนี้ขยันขยันหน่อยเนาะวงเล็บ มีการวงเล็บนิดนึงแบบว่าเอาหน้าอะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะเข้าตาหัวหน้าเป็นพิเศษ อย่าเรียกว่าเอาหน้าเลยเนาะปกติเราก็เป็นคนขยันอยู่แล้วแหละใช่ไหมแค่ช่วงนี้อาจจะต้องขยันเป็นพิเศษนิดนึง มีความตั้งใจเป็นพิเศษ ดูกระตือรือร้นมากกว่าปกตินิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ทำเพื่องานเนาะเพื่อองค์กรไม่ได้ทำเอาใจใครเลยจริงๆแบบไม่มีอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่อันนี้ผมพูดเล่นเนาะเรื่องทำเอาหน้าไม่ได้สนับสนุนให้คนดูของผมมีนิสัยแบบนั้นนะครับ แต่ที่ให้ขยันเป็นพิเศษอะเรื่องจริงเนาะเพราะช่วงนี้คือความขยันของเราอะความทุ่มเท มันมีโอกาสที่หัวหน้าหรือว่าผู้ใหญ่เขาจะได้เห็น ซึ่งเราก็ดูจะเป็นที่น่าไว้ใจอยู่นะสำหรับเขาเผื่อมีโอกาสหรือว่ามันมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเขาจะได้คิดถึงเราเป็นคนแรก แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าความขยันนี้อย่าทำแค่เอาหน้าเนาะเพราะหัวหน้าคุณเขาก็ไม่ได้โง่นะอะไรที่มันปลอมมันดูออก เราก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนแบบดูเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาไปเลยอะ ซึ่งผมคิดว่าคนดูของผมคงไม่ได้ มีนิสัยแบบนั้นเนาะ ผมเชื่อมั่นว่าคนดูของผมเป็นคนดี แต่ถึงยังไงก็มีเรื่องที่ไพ่เตือนมาเหมือนกันนะครับนั่นคือเรื่องของการจัดการเวลาเนาะ ไม่ใช่ว่าพอไพ่บอกให้ขยันก็คือขยันเกิน ไอ้นั่นก็จะทำไอ้นี่ก็จะทำสุดท้ายแบบว่า เอาทุกอย่างมากองไว้รอบตัวไปหมดแล้วก็แบบไม่มีอะไรเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย การจัดการภาระกับเวลาให้ดีก็ เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ จัดการให้มันแบบว่ามีความสอดคล้องกันมีความสมเหตุสมผลกันเนาะไม่ใช่ว่าขยันจนเกินจนแบบว่างานมันเยอะเกินอะไรแบบนี้ ทำอะไรก็ใจเย็นครับอย่ารีบร้อนอย่างที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดนิดนึงอย่าให้มันมีอะไรผิดพลาดนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับการงานนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข4นะครับมาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง Emperor 9ดาบ 2ไม้เท้า 4ไม้เท้า Justice สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลข4นะครับ ถามเรื่องงานได้ไพ่2ไม้เท้ามาสองได้ไพ่2ไม้เท้ากับ4ไม้เท้าเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วใบสรุปเป็น Justice ด้วยถือว่าดีอีก ตำแหน่งที่1ก็ The Emperor ดูแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะแต่มันมี9ดาบเนี่ย <laughs> มันมี9ดาบมาตรงนี้เนี่ยมันไม่ดีตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้าที่ดูอย่างที่บอกนะครับว่าส่วนใหญ่เป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยในเรื่องของการงานนะครับ มีทั้งความก้าวหน้าความมั่นคง น่าจะได้รับมอบหมายให้ต้องรับผิดชอบเรื่องการวางแผนการบริหารจัดการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ซึ่งตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถพร้อมจะ รับการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามที่แบบที่มันจะเข้ามาอยู่แล้วนะ แต่ปัญหาคือความกังวลของเราเนี่ยแหละ เราอาจจะกลัวความผิดพลาดเนาะกลัวว่าถ้าทำออกมาไม่ดีแล้ว อาจจะไม่ได้รับโอกาสอีกอะไรอย่างเงี้ยกลัวเหมือนกับ กลัวจะพลาดกลัวจะเสียโอกาสกลัวจะ เสียสิ่งที่เราหวังไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากจะบอกครับว่าไม่ต้องห่วงเนาะขอแค่มีสติรอบคอบเอาไว้ ด้วยความเป็นตัวเราอะความสามารถของเราอะเราทำได้อยู่แล้ว คุณต้องแบบว่าเลิกมองโลกในแง่ร้ายแบบว่าที่จริงมองโลกในแง่ร้ายมันก็ดีนะครับมันทำให้เรามองเห็นความผิดพลาดเนาะ ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่า มันมีอะไรจะผิดพลาดได้บ้างอะ ก็ต้องมีสตินะครับใช้สติในการวางแผนแก้ปัญหา แต่ถ้าปัญหาบางอย่างมันเกินความควบคุมของเราอะเราไม่สามารถไป control ปัจจัยเหล่านั้นได้อยู่แล้วเราก็ ต้องปล่อยมันไป let it go ต่อให้เราไปคิดถึงมันเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปกังวลเนาะเอาเวลาไปโฟกัสสิ่งที่เรา ควบคุมได้สิ่งที่เราทำได้ดีกว่า ผมว่าถ้าเรามีสติเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความผิดพลาดทุกรูปแบบที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วอะมันก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วครับนอกเหนือจากนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่เกินความควบคุมของเราก็ คิดว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจ